ยอดผักขี้เหล็ก ปงใหม่ฝนตกหินย้อยย้อย กำลังเขียวกำลังงามพี่น้องเอ้ย ปงยอดถอดใบแล้วก็งามงามฝนตกลิ้นครับพี่น้อง
ผักหวานเกิดใหม่ครับ
ไปไป ทางมดแดงก็โอนต้นเอ็นเต้นอยู่ม่วงหาวมะนาวโห
อันนี้ก็บัก
โอ้ละนอ อยู่ข้างรั้วริมสระนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นผักนางเลิศเด้อพี่น้องอย่าไปเอิ้นเพิ่นว่าอีเลิศเด้อ ผักนางเลิศ วิถีเกษตรพอเพียงก็สิอุดมสมบูรณ์แบบนี้ล่ะครับพี่น้อง นี่เป็นข้าวโพดสาลี อันนี้ก็สิเป็นหนานผักบัวครับ อันนี้ก็ทุเรียนครับผม อม ชะอมแกงใส่หน่อไม้แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย เก็บภาพยามแลง ตะวันแดงลับลงตึกสูง ใจลอยอยู่ในเมืองกรุง คิดถึงท้องทุ่งบ้านนา เอาสักก่อนก็ยังดี อันนี้ยอดผักหวาน อันนี้ก็เป็นลานหิน สำหรับไว้นั่งพักผ่อนหย่อนอารมณ์ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็ที่เป็นบ้านสวนครับผม มาพักผ่อนหย่อนอารมณ์ได้ครับผมนอนได้สบายมีห้องพัดลม อย่างดี ครับผมบ้านสวน ของพ่อประเสริฐเจดี ครับพี่น้องอยู่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม ผู้ใดไปหามาแวะก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมมายามถามข่าวกันได้เด้อครับเด้อ คันนี้ครับเป็นรถคู่ใจครับมาตั้งแต่สมัยใดต่อสมัยใดแล้วครับ เก่าแก่โบราณขนาดครับ ผู้ใดเคยได้ขี่บ้างเนาะรุ่นนี้ครับ แต่ก็ยังใช้ได้คือเก่าครับเครื่องดี บ่ได้โปรโมทบริษัทเพิ่นเด้ครับแต่มันดีอีหลี ครับพี่น้องถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ให้กันเด้อครับ มีทุกอย่างเนี่ยพี่น้อง ครับ นี่ก็กล้วยครับ มีทุกอย่าง อันนั้นก็ต้นเงาะ อันนั้นก็เงาะครับมังคุดทุเรียน มีครบเบิด แต่ว่าบ่ได้ปลูกดอกว่าบ่ได้เฮ็ดดอกครับ สองเฒ่าเฮ็ดครับ พ่อเฒ่ากับแม่ยายครับเฮ็ด ลูกเขยก็ได้แต่มารีวิวนี่แหละครับผม เอาจังใดก็ฝากติดตามในเด้อครับเด้อ สุดท้ายท้ายสุดนี่ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ